สวัสดีครับ วันนี้ผมชัยรถสวยนะครับ จะมารีวิวรถ Isuzu MU-X เข้าใหม่คันนี้ให้ชมกันนะครับ เข้ามาสดๆร้อนๆกันเลยนะครับเห็นไหมครับ ดูความเดิมๆของเขากันก่อนเลยนะฮะมาจากลานประมูลเลยนะครับ เป็นรถบ้านถูกยึดนะครับ ประมูลเข้ามาขายที่ร้านนะครับผม เป็นสีดำนะครับโฉม All New นะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเครื่อง 1.9 นะครับ ปี 2017 นะครับผม นะครับไฟ Daytime Running นะครับ พร้อมไฟโปรเจคเตอร์นะฮะ สวยๆกันแบบนี้เลยนะครับ อันนี้สภาพดิบๆ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับ รถจอดปุ๊บผมก็มารีวิวเลยนะฮะ ให้ชมตัวรถรอบคันกันก่อนนะครับ ดูความสภาพเดิมๆนะครับ ตอนนี้รถยังไม่ได้เก็บงานนะครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะฮะ กระจกมองข้ามนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวนะฮะ เป็นโครเมียมนะครับ มือประตูครับ มือจับประตูก็เป็นโครเมียมนะครับ มีบันไดข้างให้ด้วยนะครับ ทั้งสองข้าง อันนี้เข้ามาแบบสดๆเลยนะฮะ รถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ผมก็เลยรีบมารีวิวให้กับลูกค้าท่านที่สนใจมาชมกันเลยนะฮะ เป็นตัว Isuzu ฉลอง 60 ปีของ Isuzu นะครับ นะฮะ ป้ายทะเบียนฉะเชิงเทรานะครับ MU-X นะฮะ ตัวนี้เลยนะครับ ให้ดูนะครับ เดิมๆรอบคันเลยนะครับ อาจจะมีเก็บงานนิดหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เดี๋ยวไว้เก็บงานเสร็จเดี๋ยวเรามาชมกันอีกรอบหนึ่งนะฮะนี่ผมรีวิวให้ดูสดๆกันก่อนนะครับสำหรับตัวจริงนะครับเพิ่งเข้ามากันเลยนะฮะเห็นป้ายไหมครับ ป้ายจากลานประมูลยังอยู่เลยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อนะครับ ภายในคันนี้นะครับก็ได้ตกแต่งเป็นลายไม้แบบนี้เลยนะครับ ประตูบุข้างด้วยหนังอย่างดีนะครับ กระจกระบบไฟฟ้านะครับผม central lock นะครับ ปรับไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับ นี่ครับ ปรับไฟฟ้านะครับผม เบาะคันนี้จะได้ในส่วนของเป็นเบาะหนังนะฮะเบาะหนังสีครีมเก๋แบบนี้เลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ ระยะการใช้งานคันนี้เพียงแค่นะฮะ 76,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับผมนี่นะฮะ เกียร์อัตโนมัตินะครับแอร์อนาล็อกนะครับ พร้อมกับเครื่องเล่น LCD นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ คันนี้มีจอ DVD ให้ด้วยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ทางไกลนะครับ ผู้โดยสารนั่งดู ความบันเทิงของรถไปเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะภายในนะครับขอไปดูโซนข้างหลังครับผม ให้ดูนะครับ สดๆนะครับ รถยังไม่ได้เก็บงานนะครับ สดๆร้อนๆเลยนะฮะมาจากลานประมูลถึงปุ๊บผมก็มารีวิวปั๊บเลยนะฮะ แอร์ปรับข้างหลังได้ด้วยนะครับ เป็นรถ SUV ครอบครัวยอดฮิตนะครับสำหรับ Isuzu นะครับ ด้านหลังก็เนี่ยฮะ เบาะด้านหลังนี้พับได้นะครับ อันนี้ผมให้ดูนะฮะ ให้ดูความสดของมันไปก่อนนะครับ รถยังไม่ได้เก็บงานนะครับ รถเพิ่งเข้ามาเลยนะฮะ เก็บงานแล้วสวยกว่านี้แน่นอนครับผมให้ลูกค้าดูกันก่อนเลยนะครับ ท่านที่ชอบท่านที่สนใจนะครับ เข้ามาเป็นตัวจริงนะฮะ เข้ามาชมตัวจริงได้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะชมตัวจริงคันนี้นะครับ เข้ามาชมได้เลยนะครับ ที่ร้านบอยออโต้กรุ๊ปนะครับ ถนนสุวินทวงศ์ซอย 4 นะครับ มีนบุรีนะครับผม หรือโทรสอบถามทางกับผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0879152423 นะครับ ชัยรถสวยนะครับผม 0879152423 นะครับผม พร้อมบริการและดูแลทุกท่านนะครับ อยู่ที่นี่นะฮะ ที่ร้านบอยออโต้กรุ๊ปนะครับ ทุกวันเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ โทรมาสอบถามราคาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0879152423 นะครับ ท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วติดตามคลิปต่อไปกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ